สำเร็จทั้งชีวิตด้วยการใช้ประสาทวิทยา ปลดล็อกศักยภาพของสมองเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่บางคนต้องดิ้นรนอย่างหนัก คำตอบนั้นอาจจะซ่อนอยู่ภายใต้ความสำคัญของการทำงานของสมองของเราก็ได้ หรือที่เรียกว่าประสาทวิทยา การนำความรู้จากประสาทวิทยามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเรา จะช่วยให้เราสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้เต็มที่ และบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ ประสาทวิทยาคืออะไร ประสาทวิทยาคือศาสตร์ที่ศึกษาเกี่ยวกับระบบประสาท ซึ่งเป็นอวัยวะที่ควบคุมการทำงานของร่างกายและจิตใจ การทำความเข้าใจการทำงานของสมอง จะช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมและความคิดของตนเองได้ดียิ่งขึ้น ประสาทวิทยาช่วยให้เราประสบความสำเร็จได้อย่างไร การเรียนรู้ การเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของสมอง จะช่วยให้เราเข้าใจว่าเราเรียนรู้ได้อย่างไร และสามารถปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ของเราได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การจดจ่อ การเรียนรู้เทคนิคการจดจำที่สอดคล้องกับกลไกการทำงานของสมอง จะช่วยให้เราจดจำข้อมูลได้นานและแม่นยำมากขึ้นยิ่งขึ้น การแก้ไขปัญหา การเข้าใจกระบวนการคิดวิเคราะห์จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างสรรค์ การควบคุมอารมณ์ การเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตนเอง จะช่วยให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างรอบคอบมากขึ้น การสร้างแรงจูงใจ การเข้าใจปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดแรงจูงใจ จะช่วยให้เราสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเองในการทำงาน และอื่นๆ อีกมากมาย เทคนิคการใช้ประสาทวิทยาในชีวิตประจำวัน การนอนหลับให้เพียงพอ การนอนหลับให้เพียงพอเป็นสิ่งที่สำคัญในการฟื้นฟูสมอง และสร้างความจำ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายช่วยให้เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงสมอง ทำให้สมองทำงานได้ดียิ่งขึ้น เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอย่างสม่ำเสมอจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ ฝึกฝนสมาธิ การฝึกฝนสมาธิเพิ่มความสามารถในการควบคุมความสนใจและลดความเครียด รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อาหารที่มีประโยชน์ช่วยบำรุงสมองและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวอย่างการนำประสาทวิทยาไปใช้ นักศึกษา ใช้เทคนิคการจดจำและเรียนรู้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียน พนักงานออฟฟิศใช้เทคนิคการจัดการเวลาและลดความเครียดเพื่อเพิ่มฮอร์โมน นักกีฬาใช้เทคนิคการเพิ่มความมั่นใจและควบคุมอารมณ์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแข่งขันของตนเอง สรุป การใช้ประสาทวิทยาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะอาจช่วยให้เราสามารถปลดล็อกศักยภาพของสมองได้อย่างเต็มที่ และบรรลุความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต การเรียนรู้เกี่ยวกับประสาทวิทยาไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแค่เราเปิดใจและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จะช่วยให้สมองของเราพัฒนาได้